ฮู้บ่ ตั้งแต่มื้อที่เจ้านั้นย่างเข้ามา เจ้าฮู้บ่น้อน้องหล่า พอปานฟ้าเปิดป่องส่องทางให้ สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องป้องปาย สุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อนค่ะ แต่ละมื้อแต่ละเดพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาของสาวโบค่ะพี่น้อง แต่ละมื้อเนาะ สิมาเว้าให้พี่น้องฟังว่าเฮ็ดหยังแหน่ คอนฟืนค่ะพี่น้อง ช่วงนี้คอนฟืนแล้วล่ะบักพริก แต่ว่าก็ตัดต้น มื้อเช้าก็ตัดต้น ดกต้นบักพริก ค่ำมาก็ถากสวนหย่อม นี่ ยังนี่ นี่สิถากจักหน่อย ต้มน้ำร้อนกินกาแฟก่อน พี่น้องเอ๋ย พี่เล็กเมื่อวานนี่ถากนี่พี่น้อง ผักสะแงสิได้เฮ็ดย้ายปลูก หากะละมังมาปลูกอีกอยู่ เพราะว่ามันแก่ ต้นมันก็แก่ บัดนี้มันก็สิตาย คันบ่นั่น เฮาก็ตัด ตัด ตัดใหม่ ตัดแต่งกิ่งใหม่ ตัดออกเอาไปปลูกใหม่ หรือสิเฮ็ดเป็นแปลงก็บ่จักละพี่น้อง นี่สิปลูกของไว้กิน นี่ถากละ ถากหญ้าออก ปลูกไว้กินนำไฮ่นำนาพี่น้อง บัดนี้บักถั่วบักแตง ข้าวโพด พอได้เก็บกิน นี่ละ เตรียมที่ไว้ จักหน่อยก็สิถากอีก ฮ่มล่ะ ต้นบักพริก ก็เริ่มตัดหัวเถียงไฮ่นั่น พี่น้อง เวียกก็แก๊กๆ นี่ละ ซักผ้าซักแพร เมี้ยนหั้นเมี้ยนนี่ละพี่น้องเอ้ย เก็บบักม่วงหิมพานต์แหน่มื้อเช้าพี่น้อง โอ้ หลายเหลือเกินเวียก บ่อยากพากย์ นี่ ต้นนี้ได้เงินแล้ว 200 กว่าบาทนี่พี่น้อง <laughs> นี่ สิได้ปิดเอาอยู่นี่หน่วย นี่ นี่ลืมเบิ่งมื้อเช้านี่ ปิดเอานำ เบิด สิเบิดแล้วล่ะ นี่พี่น้อง เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ โอ๊ย นี่ละ ถากตัด ดกเนาะพี่น้องเนาะ มันก็จกง่าย แล้วก็ดกขึ้น แล้วก็สั่นขี้ดินออก มันแห้งเฮาก็สุม หั่นแหละพี่น้อง กล้าก็ตกแล้วล่ะ สองตาพี่น้อง จักหน่อยก็สิดำนา อีกประมาณปลายเดือน ปลายเดือนพฤษภา ดำนาต่อพี่น้อง สู้ๆ สู้ๆ นะคะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้นะคะ สาวโบเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องเด้อ ลิ้นนี่พัน บ่แม่นคนขี้เหล้าเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้เมาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ลางคนว่าเว้าปานคนเมา น้องโบเว้าปานคนเมา <laughs> มันมีเชื้อบ่ หั่นล่ะ เชื้ออันอิหยังก็เขาเอิ้น บ่กินเขาก็ว่ากินเนาะ เชื้อ หยังล่ะ เปรียบเทียบบ่ถืกพี่น้อง ของแท้ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้กินเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย บ๊ายบาย วันนี้ไม่ได้เมานะคะ แต่ว่าลิ้นมันพันเฉยๆ สงสัยไม่ได้ถอน บ๊ายบาย